สวัสดีครับผมผมยอดรักนักขาย by อีซูซุออโต้เซ็นเตอร์ครับผมวันนี้ยอดรักขอแนะนำตัวกระบะตอนเดียวรุ่น Spark ครับ หนึ่งจุดเก้า และ สามพัน ครับผมตัวที่นำมาโชว์นะครับผมเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับผมสีบรอนซ์เงินครับ ตัวนี้จะเป็นถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับเครื่อง สามพัน อยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับผมเดี๋ยวยอดรักจะพามาดูนะครับผมว่ารุ่นนี้นะครับผมทำไมคนถึงชอบไปติดตั้งติดตู้เสริมคอกเสริมข้างช่วงล่างนะครับเชิญเลยครับ ตัวรถกับตัวกระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกันนะครับผมบางยี่ห้อจะเป็นคนละสีนะฮะอีซูซุจะเป็นสีเดียวกันนะครับถ้าตัวนี้สีบรอนซ์เงินกระจังหน้าก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินครับผมอ่าตัวนี้ทรง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมีเขี้ยวด้านหน้ามีสัญลักษณ์อีซูซุด้านหน้านะครับผมเป็นสีเงินนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็โคมไฟหน้าจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับร้องกระทะนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับบางยี่ห้อยังเป็นปรับด้วยมืออยู่นะครับผมกระจกสองข้างปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าครับผมมีตัวเหล็กกันกระแทกนะครับผมเป็นมาตรมาตรฐานของกระบะตอนเดียวนะครับเพื่อต้องใช้การบรรทุกนะครับตัวนี้พร้อมติดตั้งการส่งมอบแล้วนะครับผมติดตั้งกระบะ liner และลูกค้าขอกันชนท้ายนะครับติดตั้งเพิ่มให้นะครับตอนเดียวโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีตะขอนะครับเวลามัดดึงลังนะครับเรามาดูภายในนะครับภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับผมมีลำโพงให้ประตูสองข้างนะครับ ติดตั้งมาให้นะครับ กระจกอย่างที่บอกนะครับเป็นปรับด้วยไฟฟ้านะครับผมฝั่งฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้นะครับผมป้องกันการหนีบนะครับแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเช่นกันอ่ากระจก หูช้างปรับไฟฟ้าเบาะภายในจะเป็นเบาะ พี วี ซี สีดำนะครับผมตรงกลางจะเจาะรูให้เพื่อระบายความร้อนและระบายอากาศนะครับเวลาขับเนี่ยจะได้ไม่มีเหงื่อออกนะครับผม นะฮะด้านหลังก็เจาะให้นะครับผมด้านหลังก็ทำให้ด้วยนะครับเผื่อบางทีขับรถเนี่ยเหงื่อออกเนาะ โอ้ดีฮะ นี่ฮะพวงมาลัยเป็นแข็งแรงครับผม อืมหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบหน้าหลอกนะครับขีดไมล์สูงสุดถึงสองร้อยยี่สิบใครจะเหยียบก็แล้วแต่ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับ ตัวกุญแจจะเป็นกุญแจบิดคอไขสตาร์ทนะครับผมมีที่กล่องเก็บเหรียญเหมือนเดิมนะครับผมเก็บธนบัตรมี ด้านไอตัวเขาเรียกเปิดฝากระโปรงหน้านะครับผมเปิดฝาน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ เบรกมือนะครับผม แล้วก็เครื่องเล่นนะครับจะอยู่ด้านตรงนี้นะครับแล้วก็เออข้างบนเห็นเห็นข้างบนไหมครับ ไฟฉุกเฉินในเครื่องเล่นนะครับมีตัว ยู เอส บี ให้นะครับ ใส่ เอ็ม พี สาม นะครับมี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นี่เวลาเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ก็วางตรงนี้ได้เลยนะครับผมวางปากกาวางสมุดโน้ตจดบันทึกนะครับนี่ครับอันนี้โหมดความเย็นเป่าหน้าเป่าขาความแรงของพัดลมนะครับนี่เปิดแอร์ปิดแอร์นะครับอันนี้ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ อ่า อากาศหมุนเวียนในรถนอกรถนะครับ ตัวจัมไฟติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ เผื่อใครใช้งานไฟเพิ่มเติมนะครับ นี่แก่งเก็บของสัมภาระนะครับ ตัวเกียร์จะเป็นแบบหก speed นะครับสเกียร์ถอยหลัง ยกก้านเกียร์ขึ้นแล้วดันนะครับ ยกยกขึ้นนะฮะนี่เกียร์ถอยหลังนะครับ ของ Isuzu นะครับ เกียร์เก็บของก็จะมีสองที่นะครับ ผมด้านบนนะครับ ผมที่เป็นด้านนอกนะครับอ่าสามารถวางโทรศัพท์วางสัมภาระได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็วางพวกของมีค่าได้นะครับ ผมอันนี้ม่านบังแดดนะครับแต่ละคนขับ ไฟเก๋งนะครับม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารนะครับ มีตัวโหนจับนะครับ ผมเวลาขับรถเนาะอ่านี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ผมพวกแม่แรงประแจอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งไว้ให้นะครับ อืม จะบอกว่าผมชอบมากเลยนะฮะอีซูนะฮะตอนเดียวนะครับเห็นไหมครับเขาปูพื้นมาให้อย่างดีครับเขาเรียกว่าทำความสะอาดได้ง่ายมากนะครับ ผมแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้ดีถ้าบางยี่ห้อเนี่ยยังเป็นเหมือนผ้าเป็นพรมอยู่นะครับ เป็นผ้าสักหลาดอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้จะ work กว่านะครับ ใครที่อยากได้ก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ นี่ครับผมกับอีซูซุตอนเดียวนะครับผมใครอยากได้ติดตั้งเพิ่มเติมเพิ่มสอบถามมาได้ติดตู้นะเติมติดแหนบ ติดตู้ติดแหนบนะครับผมเสริมช่วงล่างนะครับ สอบถามเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะครับผมก่อนที่คุณจะตัดสินใจไปจองที่อื่นนะครับ ถามผมได้นะครับ ยอดราคาวันนี้จะลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ